ค่าสินไหมทดแทน ดูนะขอบเขตความรับผิดของภัยในความเสียหาย ขีดเส้นใต้ ในกรณีที่กรมธรรม์ประกันภัยชนิดกำหนดมูลค่า อันนี้จ่ายเต็ม แต่ถ้าสำหรับกรมธรรม์ชนิดไม่กำหนดมูลค่าอยู่ในย่อหน้าหนึ่งเนี่ยแหละเหมือนกันอ่านต่อไปเห็นไหมในกรณีที่กรมประกันภัยชนิดกำหนดมูลค่ามูลค่าไว้เท่าไหร่จ่ายเต็มมูลค่าเลย สำหรับกรมธรรม์ไม่กำหนดมูลค่าคืออาจจะเขียนเอาไว้ไม่ได้กำหนดมูลค่าของตัวทรัพย์สินเอาไว้ ผู้เอาประกันภัยมีสิทธิ์จะได้รับค่าตามจำนวนแห่งมูลค่าของส่วนได้เสียที่ว่าตัวเองส่วนได้เสียในส่วนนั้นเช่นตัวเองมีส่วนได้เสียในในเรือไหมถ้าไม่มีส่วนได้เสียในเรือก็ไม่ได้เออเรือมันเสียหายแต่ถ้าสมมติว่าตัวเองมีส่วนได้เสียในค่านายหน้าก็ได้แต่เฉพาะค่านายหน้าตามที่ตัวเองมีส่วนได้เสีย คือไม่ได้กำหนดมูลค่าของตัวสินทรัพย์ทรัพย์นั้นไว้อาจจะไม่ได้ตีราคาไว้ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ ค่าเบี้ยประกันก็จะถูกกว่า ค่าเบี้ยประกันแต่ถ้ากำหนดมูลค่าไว้เลยว่าเรือร้อยล้านมีทั้งหมดอันนี้นี่นี่ถ้าเรือเสียหายปุ๊บจ่ายเต็มร้อยล้านนึกออกไหมเออแต่บางอย่างไม่ได้ตีราคาตัวทรัพย์สินไว้ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเคยว่าอันนี้ตัดออกไปหรือเปล่าตอนสอบนะแต่เคยออกอ่ะดูไปก่อน ข้อสองแล้วเวลาจะจ่ายเงินในกรณีที่ความเสียหายสิ้นเชิงเนี่ยเกิดขึ้นกับวัตถุที่เอาประกันภัย และเป็นกรมธรรม์แบบกำหนดมูลค่าด้วย ค่าสินไหมก็จะจ่ายตามจำนวนที่กำหนดไว้ในกรมธรรม์เลยก็คือสิ้นเชิงมันเท่าไหร่ก็เต็มนั้นเลยแต่ถ้าเป็นกรมธรรม์ไม่กำหนดมูลค่าค่าสินไหมได้แก่มูลค่าแห่งส่วนได้เสียที่สามารถเอาประกันได้ในวัตถุที่เอาประกันภัยก็จะคล้ายๆกันนะ ไม่น่ายากสามกรณีที่เรือได้รับความเสียหายไม่ใช่ความเสียหายสิ้นเชิงก็คือบางส่วนนั่นเองค่าสินไหมก็คือได้แก่เรือที่จะต้องซ่อมแซม แต่ทั้งนี้ต้องไม่เกินจำนวนเงินที่เอาประกันนะสมมติวงเงินสูงสุดล้านหนึ่งซ่อมแซมไงก็ต้องไม่เกินล้านอ่ะ ข้อขอไข่ในกรณีที่ได้รับการซ่อมแซมบางส่วนก็มีสิทธิ์ได้รับเงินนั้นแต่ก็ต้องไม่สูงกว่าค่าซ่อมแซมในกรณีเสียหายทั้งหมดนะ คราวนี้บางทีเรือเสียหายนะแต่ไม่มีการซ่อมแซม เรืออาจจะโดนพายุซัดอย่างเงี้ย กาบเรือพังผุพังไปบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังแล่นได้แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้มีการซ่อมแซมนะดูนะในกรณีเรือไม่มีการซ่อมแซม เหมือนรถเราชนนะไม่มีการซ่อมแซมก็มีไว้รอเคลมทีเดียวและไม่ได้มีการขาย ไปในสภาพที่เป็นอยู่ผู้เอาประกันภัยมีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนจากค่าเสื่อมราคาที่เกิดขึ้นจากความเสียหายที่ไม่ได้รับการซ่อมแซมด้วยนะ อันนี้หนูเห็นไหมว่าข้อคอควายจุดต่างการดอกจันไว้นะ การประกันภัยทางทะเลเราไม่เคลม เรือเราเสียหายแต่ว่ามันยังแล่นได้แต่เราไม่ซ่อมเพราะว่าเสียเวลาที่จะซ่อมใช้ขนสินค้าดีกว่าเราไม่เคลม แต่เขาจ่ายค่าสินไหมให้ด้วยเพราะเรือเสื่อมสภาพไปจากการถูกน้ำกัดเซาะถูกไหม แต่ถ้ารถเรามาเปรียบเทียบกับวินาศภัยทางบกเราไม่เคลมเองเขาจะจ่ายให้ไหมค่าเนี้ย ไม่จ่ายคุณไม่เคลมเองอ่ะใช่ไหมแต่เรือจ่ายนะเพราะเขาถือว่าเรือเนี่ยนี่ไง เป็นค่าเสื่อมราคาที่เกิดขึ้นจากความเสียหายที่ไม่ได้รับการซ่อมแซมทำไมเขาไม่ซ่อมแซมเพราะเรือซ่อมนาน อู่ซ่อมเรือซ่อมนานนี่เหมือนซ่อมรถ ซ่อมนาน เอาเรือไปขนสินค้าเอาเงินดีกว่า เออถามว่าเรือมันไม่ได้เสียหายแบบว่าขนาดที่ว่าโอ้โหแบบเรือรั่วเรือแตกที่ต้องซ่อมนะเข้าอู่ซ่อมเรือนี่นานนะ เออแล้วเรือไม่ใช่เล็กๆอ่ะ เออกว่าจะซ่อมเสร็จเพราะฉะนั้นนิดๆหน่อยๆแตกหักพังบ้างแต่ถามว่าเรือมันก็เสื่อมสภาพไปตามลำดับอย่างนี้จ่ายนะ แต่ครั้งนี้ต้องไม่เกินจำนวนเงินที่จะต้องได้รับความซ่อมแซม อันนี้คือจุดต่างนะข้อขอควาย อันนี้ไม่ใช่เรือแล้วที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้เรือใช่ไหม ข้อสี่ อันนี้เป็นความเสียหายบางส่วนแก่สินค้าหรือทรัพย์สินอย่างอื่นที่อยู่ในเรือค่าสินไหมทดแทนจ่ายยังไงในส่วนของสินค้าหรือทรัพย์สินอื่นใดที่เอาประกันภัยไว้ตามกรมธรรม์กำหนดมูลค่าได้เสียหายสิ้นเชิง ให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามสัดส่วนแห่งมูลค่าที่กำหนดเอาไว้ก็คือว่าคุณกำหนดมูลค่าไว้เท่าไหร่ก็จ่ายตามนั้นอันนี้กำหนดมูลค่าไว้นะส่วนขอไข่ในส่วนของสินค้า หรือทรัพย์สินอื่นใดที่เอาประกันภัยไว้ไม่กำหนดมูลค่าขีดเส้นใต้ ได้เสียหายบุบสลายสิ้นเชิง กอไก่กำหนดมูลค่าขีดเส้นใต้นะการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนก็ อะไรก็ตามแต่ที่ไม่กำหนดมูลค่านะเขาให้จ่ายค่าสินไหมทดแทนตามมูลค่าแห่งส่วนได้เสียที่บุบสลาย ข้อคอควาย อาจารย์จะถามแค่ข้อกอไก่ขอไข่นี่แหละ แต่ข้อคอควายมาดูหน่อย ถ้าทั้งหมดหรือบางส่วนของสินค้าหรือทรัพย์สินที่เอาประกันภัยไว้ได้ถูกส่งมอบในสภาพที่ชำรุดเสียหาย ที่ท่าเรือปลายทาง วิธีการจะชดใช้คือไปถึงปลายทางสินค้าเสียหายอ่ะส่งมอบทั้งสินค้าเสียหายวิธีจะชดใช้ค่าเสียหายก็ให้เป็นไปตามสัดส่วนแห่งมูลค่าที่กำหนดซ้ำกับข้อกอไก่ขอไข่ คือสินค้าเสียหายไปแล้วเนี่ยเวลาส่งมอบก็ต้องส่งมอบทั้งเสียหายใช่ไหมแต่เขาจะจ่ายค่าชดใช้ค่าสินไหมทดแทนพร้อมกับสินค้าเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าสินค้านั้นน่ะเป็นกำหนดมูลค่าไหมถ้าเป็นกำหนดมูลค่าจ่ายเต็มราคาสินค้าเลย เอาไอ้ตัวสินค้าที่ชำรุดเนี่ยไปเคลมแล้วจ่ายเต็มสินค้าแต่ถ้าไม่กำหนดมูลค่า ตัวสินค้าไว้ก็เป็นไปตามสัดส่วนของส่วนได้เสียอันนั้นเช่นสินค้านั้นถ้าเราไปขายแล้วเราจะมีส่วนได้เสียในตัวสินค้านี้จำนวนเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้น งองูมูลค่ารวมทั้งหมดหมายถึงราคาขายส่งหรือถ้าไม่มีราคาดังกล่าวก็ให้กำหนดรวมถึงค่าระวางด้วยอันนี้ไม่ได้ถาม ก็สรุปค่าสินไหมทดแทน เขาจะจ่ายยังไง ถ้าเป็นการเสียหายโดยสิ้นเชิงแล้วตัวกรมธรรม์เป็นกำหนดแบบมูลค่าไว้ ก็จ่ายทั้งหมดก็แค่นี้ คำพูดมันอาจจะดูซับซ้อนเยินเยอะก็จ่ายทั้งหมดแต่ถ้าไม่กำหนดมูลค่าก็ดูตามส่วนได้เสีย แค่นี้ แต่ข้อสอบมันอาจจะเขียนมาให้หนูงงงงวยงวยหน่อยนะเออ มีห้าตัวเลือก เออเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจารย์มาบอก เอาหมดเลยหนึ่งร้อย สงสารเหลือเกินบางคนตกตกหล่นนะเดี๋ยวมันตกอ่ะ ไม่อยากให้ตกอ่ะไม่น่าตกอ่ะน่าจะได้ เอ อ่ะครั้งที่แล้ว เด็กสองเสกนี่รวมสองร้อยกว่านะแต่ครั้งเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยเยอะอย่างเงี้ยได้ เอ ยี่สิบเจ็ดคน เออ B เยอะ B เยอะไม่อยากได้ B อ่ะอยากได้ A เยอะ เออ แล้วอาจารย์ก็บอกประจำเลยออกมาอาจารย์ก็ไปรับข้อสอบแล้วเจอเด็กอ่ะก็เดินมาผ่านทำได้ไหมอู้ยอาจารย์ทำได้โอ้โหอาจารย์ ตอนผลคะแนนออกมาเฮ้ยอะไรวะ อาจารย์ก็ไม่รู้อะนะ อยากให้ได้เอคราวนี้ต้องมาคุยกันก่อนเราก็ไม่เคยคุยกันเลยนะ มาถึงก็จ้วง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 สอน เดี๋ยวเราอาทิตย์หน้าเนี่ยอาจารย์บอกข้อสอบร้อยข้อก็นานอยู่บอกเสร็จแล้วก็รับรายงานเสร็จก็คงมารุมมาตุ้มก็ไม่ได้คุยกัน วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เราจะคุยกันอาจารย์บอกหนูอย่างนี้ว่า รายงานเนี่ยมีคนส่งไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ณ ตอนนี้นะณตอนนี้บอกกับหนูเลยว่าอาทิตย์หน้าวันอังคารส่งรายงานเลยนะแล้วส่งที่ห้องนะรับกับครูแล้วติ๊กเลย เออเดี๋ยวอาจารย์จะติ๊กนี่อาจารย์ติ๊กหมดแล้วคนที่ส่งเนี่ยติ๊กข้างหลังแล้ว รีบไปทำมาซะ รายงานอ่ะส่งอาทิตย์หน้านะวันสุดท้าย วันพุธอาทิตย์หน้าวันสุดท้ายคือวันอังคารนะจ๊ะพุธพฤหัสศุกร์เด็กว่าอ้าวอาจารย์ยังมีพุธพฤหัสศุกร์ไม่รับ ไม่รับแล้ว เด็กต้องมีขีดเส้นใต้ deadline จะจากกันอยู่แล้วก็แบบไม่ได้คุยกันเลย ก็จะบอกหนูว่าอย่างนี้เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ย เราจะเน้นข้อสอบกันตอนเด็กเพื่อนบอกว่าเที่ยงครึ่งใช่ไหมคะ เที่ยงครึ่งบอกงี้เลยนะ ไม่มีจุ๊บปากแล้วนะ เพราะอาจารย์เอาข้อสอบมาบอกย้อนหลังอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ถือข้อสอบเลยร้อยข้อเนี่ย บอกย้อนหลัง ร้อยข้อ มาถึงเนี่ยอาจารย์ก็บอกเลยและถ้าเกิดใครคุย อาจารย์ก็ไม่สนใจแล้วไงก็คุย และอาจารย์ประสบพบเจอกับ คณะหนูเนี่ยทุกปีเลย คณะหนูเนี่ยนะทุกอย่างดีหมดเด็กน่ารักหมด แต่ข้อเสียคือคุยเก่งมากเลยอ่ะคือคุยคุยคุยแบบ อาจารย์ว่ามันเยอะไปนะหนูรู้ไหมแล้วบอกสิทธิประโยชน์ของหนูด้วยนะ แล้วหนูเชื่อไหมเด็กคณะหนูเนี่ย มันเป็นอะไรไม่รู้มองอย่างเงี้ย พอนั่นเสร็จ อาจารย์บอกตอนไหนล่ะคะอาจารย์บอกตอนไหนล่ะคะอาจารย์บอกตอนไหนโอ้ผมไม่เห็นรู้เลย ก็คุยคุยอยู่ตลอดเวลาไม่รับรู้ข่าวสารอะไรเลย คุยคุยคุยบางทีอาจารย์ยังเคยนั่งนึกเลยเฮ้ยหรือเขาเป็นของเขาอย่างนี้เวลาพวกหนูเรียนกับอาจารย์ท่านอื่นของคณะหนูอะอาจารย์เดินผ่านอาจารย์แอบดูนะอาจารย์ก็จะโง่ดูเฮ้ยเรียนกับอาจารย์พัดอาจารย์เก๋อาจารย์จูนเฮ้ยคุยกันปะวะเฮ้ยเงียบเว้ยหรือกลัวอาจารย์เขาไม่รู้อาจารย์เขาก็ใจดีนะอาจารย์ที่เอ่ยชื่อมาเนี่ยใจดีแต่กลัวไงเหมือนกับแบบว่า เป็นอาจารย์คณะหนูกลัว เงียบ เขาบอกแล้วเดี๋ยวเราก็จากกันแล้วไม่น่าเชื่อนะหนูเรื่องอย่างเงี้ยนะ อาจารย์ถึงได้บอกไงว่าอาจารย์น่ะพยายามบอกกับหนูว่าอาจารย์ต้องการอะไร และให้หนูทำอะไร และให้หนูฟังอาจารย์และที่อาจารย์เตือนวันนี้ เพราะอาจารย์รู้ว่าเดี๋ยวพออาจารย์บอกข้อสอบไปแล้วอะไรไปแล้ว อาจารย์ไม่อยากให้หนูไม่ได้ เอ อ่ะเพราะหนูไม่ฟัง แล้วหนูเชื่อไหมสมัยอาจารย์เรียนน่ะพออาจารย์เสี้ยวหัวว่าจะบอกข้อสอบอ่ะ หนูเชื่อไหมอาจารย์นั่งเงียบเพื่อนคนไหนพูดไม่อยากตบหัวมันจริงเลยเฮ้ยจะฟังเว้ยเพราะเพราะสมัยก่อนไม่มีมือถือ เมื่อตอนอาจารย์เรียนสมัยก่อนไม่มีมือถือนะหนูมือถือไม่มีใครมีมือถือนี่รวยมือถือรุ่นอาจารย์เป็นอะไรรู้ไหมไอ้ที่แบกกระติกอ่ะไอ้ที่มันเป็นใหญ่ๆที่เวลาไปบนเขาเห็นไหมไอ้ที่สี่เหลี่ยมอ่ะที่ทหารใช้อ่ะไม่มีใช้ตู้สาธารณะ ไม่มีโทรศัพท์ ใครมีโทรศัพท์ที่บ้านโอ้โหบ้านรวยแล้วบางคนบางบ้านยังไม่มีโทรศัพท์เข้าบ้านเลยมันเพิ่งมีบริษัททรูอะไรมาสมัยก่อนเป็นขององค์การโทรศัพท์ใช่ไหมขอทีไปสามชาติกว่าจะมาติดที่บ้าน หนูลองไปถามรุ่นพ่อแม่หนูดิคุณพ่อคุณแม่หนูเนี่ยอายุพอๆกับอาจารย์นี่แหละ ไม่มีใครมีมือถือ ฟังอาจารย์อย่างเดียวจดอย่างเดียวไม่มีแบบอัดเทปอะ และครั้งหน้าเนี่ยนะที่พูดบอกเนี่ยอาจารย์บอกแล้วนะเนี่ยปากจะฉีกนิ้วพวกหนูเป็นพยานให้อาจารย์นะเที่ยงครึ่ง อาจารย์จะบอกข้อสอบแล้ว ตอนบอกข้อสอบเนี่ยถ้าหนูเสียงดังอย่างเงี้ย อาจารย์ไม่สั่งจุ๊บปากแล้วนะอาจารย์ก็พูดอาจารย์ไปเรื่อยแล้วหนูรู้ไหม มันเป็น มันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งบางทีอาจารย์กำลังบอกข้อสอบเนี่ยพวกหนูก็คุยกันนะ ที่คุยเพราะอะไรรู้ไหม ทำไมบอกข้อสอบแล้วทำไมถึงมีคนคุยรู้ไหม เพราะมันให้เพื่อนจดกับที่คุยเพราะตัวเองปล่อยเทปไหล อัดเทป แล้วคุยหนูรู้ไหมมันเป็นจิตวิทยาอย่างหนึ่งบางทีอาจารย์ก็นึก อาจารย์ก็เป็นมนุษย์อะ รักโลภโกรธหลง อาจารย์ก็นึกในใจเฮ้ยไปบอกแล้วเหรอบางทีบางข้ออาจารย์ก็พูดข้ามไปไงก็ไม่บอกหมดอะถูกไหมหนูเอาเป็นหนูอะหนูพูดอะไรอะไม่มีคนฟังหนูอะเฮ้ยเนี่ยวันนี้เราจะเล่าให้ฟังหนังเรื่องหนึ่งทุกคนนะ ถูกไหม หนูรู้ไหมว่าการตั้งใจฟังคนเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะหนูลองคุยกับใครสิแล้วเขาไม่ฟังในเรื่องที่หนูพูดแต่เวลาเขาพูดแล้วหนูฟัง เขาจะรู้สึกดีกับหนูนะคนน่ะมนุษย์ชอบเป็นแบบนี้อยากให้คนอื่นฟังเรื่องของตัวแต่เรื่องของตัว บางทีเรื่องคนอื่นไม่ฟัง ธุระไม่ใช่ การฟังเรื่องคนอื่นเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะหนู แล้วก็การจดจำในสิ่งบางอย่างเนี่ย พบกันครั้งแรกความรู้สึกดีๆไม่เคยจดจำเลยตอนนี้ไม่เคยจดจำอะไรเลยและไม่เคยสนใจฟังเรื่องคนอื่นเลยไม่ใช่เสน่ห์ แล้วหนูรู้ไหมบางอย่างเนี่ยอาจารย์ก็มีเพื่อนนะหนูคุยอยู่ตลอดเวลาหนูเคยนั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเองไหม